อุ้ย ยิงพาหมอก มีตาย มีตาย ตาย โอ้โห ยิงกันโหดเกิน
พี่ไปเอาสไนเล่น บีให้
เฮ้ยวันนี้เรามาในนามของแคนสร้างใหม่เหรอ เอ้ยของผมน่าหมดแล้วของแต่มันเหลือไหม
เหลือพี่ รออะไรอะ
เอาเรื่องอะ เพิ่งหมดไปมั้งตอนนี้ ที่7เฮ้ย บีเงียบบีเงียบพี่
น่าจะเข้าบี
อ่ะ
ยาวเข้ายาวเข้า
โอ้ระเบิด
เอ
หน้าเอเข้า
ยาวยาว
ดูกลางให้ดูกลางให้
หน้าเอเข้า
อยู่หน้าบี
หน้าเอเจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง
เฮ้ยลง A ไปแล้วพี่เบล
สวยตัวนั้น
น่าจะใน A ตัวไงพี่อยู่พี่ตัวหนึ่งเหรอ
เข้าบี
ตายหมดแล้วเอเหลือบี
เอ้า
อีกตัวอยู่ฐานป่ะพี่ดู
เฮ้ยตัวเนี้ยลง A ไปมั้งไปก็ตอนแรกอะตัวแรกที่ไปดั้งวางอะ
เข้าเอตอนแรก
ใช่ไหมเออ
ไปละ
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับตัวนี้ สรุปอยู่บนบ้านจริงๆ <laughs> ตัวฟรีเดินผ่านมาจบเลยอะ เฮ้ยหรือจะจริง ไม่มีด้วย รอวางแล้วกัน <laughs> ไม่ไปแล้ว ไม่รู้กันเอ้ย โอ้โห timing กำลังแคะหู <laughs> กำลังเกาหูเลย โทษครับโทษครับ เอาอ่ะโดนบุกเปิดวินแรกเลยเหรอ เอ้ยสร้างแคนมาโดนบุกก่อนวินแรกเลยครับ <laughs> เฮ้ยบีโดนระเบิดพี่เปียว ใกล้ๆพี่ อุ้ย ยิงพาหมอก บีตาย เอไกลเอไกล
เจ็บเจ็บมากแต่ผมไม่ตาย
อยู่เพื่อน โอ้โหเจ็บมากแล้วผมก็เกือบยิงไม่โดน โอ้โห เคไม่ซูมยิงไม่โดนเลย เดี๋ยวปาดักบีให้ก่อน ไป A สองตาแล้วยังไม่มา B เท่าไหร่ สวย เอ้ยแล้วตันจับ SK ทีมเรา SK สองคนโอ้โห เฮ้ยอยู่ผมพี่ซอยบีสุดท้าย ตาย SK สองคน โคตรเกรียน แล้วลายเดียวกันเลยนะโคตรนิ่ง
เหี้ยหนักที่ผ่าน กูวิ่งไม่ออก
ยิงกันแบบนี้ เฮ้ยเหมือนจะบีแล้ว เฮ้ยบีจะเข้าพี่ ซอยบีซอยบีถอยไปแล้ว บีถอยขึ้นบ้านไปครับ สวยสุดท้ายซอยบีล่าสุด
กลางเข้าบีบ้านมัน
ไม่มีพี่ลงไปแล้วหน้ารถถัง โอ้โหโคตรแรง <laughs> ชุดเดียวหาย โอ้โห ตอนแรกของการวอลแคร์นี้ก็คือ SK ครับผมสองคนแล้ว
เจ๋งแจ๋ว เจ๋งแจ๋ว เจ๋งแจ๋ว
แล้วคือแต่ละคนยิงกันแบบนี้
เจ๋งแจ๋ว
บีตาย ซอยบีตัวหนึ่ง
ผมดีผมไม่ขึ้นแล้ว
เอ้ยโอ้โห ซอยบีซอยบีสุดท้ายพี่ สวย เฮ้ยเกิน อะไรครับเนี่ย โอ้โห ยังไหว
โอ้แจ๋ว
ยิงกันโหดเกิน เฮ้ยพี่ครับโกรธใครมา <laughs> แต่เขาถามแล้วโกรธใครมา
เอ้าลูกกลางออกมา
โอ้โหถือว่าเป็นการประเดิมตาแรกของแคนที่ดีครับ
คิดบ้าอะไรลงเอไปแล้ว
<laughs>
ลงเอไปแล้ว ไปพี่ไปพี่ไปพี่
ในเอในเอพี่ในเอเอ้ยอยู่ขวาผมที่วางพี่เบล
พี่ไปช่วยแล้ว
ที่วางพี่เอ้ย โอ้โหชัยชนะตาแรกของแคนเราครับ
Blue team win.
โคตรโหดโคตรอันตราย
มันตรงหัวเป๊ะเลยอ่ะเป้าแบบซูมมาโป๊ะเลยอะ
<laughs> คือยิงกันแบบนี้แม่เขาถามได้ไง
ผมไปเล่นเอบนให้ผมเล่นเอบนให้
โอเคครับผมตัดโค้งเอนะ
เอาซะ
เอาเอเคตัดด้วย <laughs> ยิงโดน เฮ้ยออกไวตามสวย ห้องเขียวห้องเขียว
เขียวเขียวเขียว
เฮ้ยหน้าเขียวสองคนเลยพี่มีระเบิดสุดได้นะโอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย แล้วนึกว่าแต้มยิง โอ้โห เม็ดเดียว แล้วพี่กดใครมากันครับ <laughs> ยิงแบบนี้
เฮ้ยไม่ชมสไนกูบ้างเลยเฮ้ย
<laughs> เฮ้ย อะไรก็เอาเมื่อกี้ ห้องเขียวโดนระเบิด
เหี้ย
เขาว่าวอลตาแรกของการสร้างแคนมาก็จะ ทำให้เรามีกำลังใจนะพี่ เดี๋ยวพอสองสามตาหลังก็จะกลับไปรูปเดิม <laughs> โดนเขายิงยับ ห้องเขียวเอ้ยโอ้โห โอ้โหเกือบ timing สับปืนไปดี อยู่เขียวเล็ก
ว่าแล้วเกี่ยวเลย
เฮ้ย โอ้โห แล้วความแรงของปืน โอ้โห
แม่งห้าหัวเลย
เฮ้ย
แบบไฮไลท์วอลแคนล่าสุดในช่อง GG Easy Gamer นะ
เช ช่องทางติดตามใช่ไหม เพจ GGC
เฮ้ย
เฮ้ย
แท่นซาก
เอลงแล้ว
แท่นซาก
เกี่ยวมาแล้ว
SK นี่คือให้ชุดเดียวเลยจริงปืนโคตรโกง
หน้าเอพี่เดียว
Bomb has been planted.
ในห้องตัว
เจ็บแม่โอ้
อีตัวบักปะ ระวังไปโดดแทน ในห้องตาย เฮ้ยในห้อง
Chain headshot.
โอ้โห คนเนี้ยเล่นอาร์คโหดมากเลย ที่ผมยิงไปเนี่ย
มันเกิดไปทันมา
เสี่ยว ไม่กล้าวัด
Bomb defused. Mission success.
Okay, let's go.
ไอมีบอย ไอมีบอย
เดี๋ยวได้นะ
เฮ้ย เกินไป ห้องเขียวอะ
ใจแต้ม
เฮ้ยดันเข้ามาได้นะข้างหน้าอุ๊ย
เดี๋ยวใหญ่
แล้วเขาเอาหัวเพื่อนเราไปแล้ว โอ้ยเจ็บบอกเลยโดนไอเคเข้าไปสองนัด มีเลือดแดงครับ โอ้โหตัวนี้เจ็บตัวนี้เจ็บสวย ยิงไปโดนหัวเขาใช่เลย โอ้โห เมื่อวานทำไมผมเล่นไม่ได้แบบนี้วะเนี่ย
แกนเยอะโห
วานยิงไม่ได้เลย
เหนื่อยใจอ่ะ
แกนเราก็เลยเกิดเรา
เฮ้ยน่าจะดักห้องเขียวเหมือนเดิมอะ ห้องเขียวสองตัว แล้วจังหวะนี้เอา
หนีไฟเอแล้วมั้งพี่
เอ้ยแล้วเขาจับ SK มาสู้แล้ว
เคทองด้วย
SK ทองด้วยโคตรเอา
ไอ้ที่
โคตรทำอะไรเลย
เอาแล้วไง โอ้ทองร้องหิวข้าวแล้ว
ไม่มีใครก็ขึ้นเลย
เปิดอะไร
จนตอนนี้กินข้าวแล้ว
ก็มีเลย
แล้วมุมล็อกขาดครับ
เหี้ย
โอ้โห สะบัดเป้าเหมือนล็อกหัว เข้าใจเลยว่าทำไมเขาต้อง no SK กัน <laughs> เอ้ยสุดหมดพอดี เฮ้ยห้องเขียวหน้าต่างซ้ายสุดผม สวย ในห้องเขียวพี่
น้อย
ล่าสุดอยู่หน้าซ้ายสุดเลย เฮ้ยแล้วปืนของแตม เก็บปืนคนโหดมา
Double kill.
<laughs> GG ครับ
Blue team win.
SK โกงเกิน
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.